ขึ้นชื่อว่าเพชร ใครๆก็อยากครอบครองนะคะ ยิ่งเม็ดใหญ่ น้ำงามก็ยิ่งล้ำค่า แต่เพชรบางเม็ดก็มีอาถรรพ์ราวกับต้องคำสาป นำพาความตายและหายนะมาสู่ผู้ครอบครอง สวัสดีค่ะ ล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ วันนี้แม่หมีควายจะพาไปรู้จักกับ 5 อันดับเพชรเลอค่าที่ต้องคำสาป ฟังจบแล้วอาจจะกลัวเพชรไปเลยก็ได้นะคะ มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 5 ค่ะ Moon of Baroda เพชร Moon of Baroda ชื่อชวนฝันนะคะ แต่ความจริงมีแต่ความเศร้า นำมาซึ่งความอาภัพอับโชค เพชรสีเหลืองอร่ามตา ใสสว่างราวกับดวงจันทร์นี้ ถูกขุดขึ้นมาเมื่อ 500 ปีมาแล้ว จากเหมืองกอลคอนดา ซึ่งเป็นเหมืองเพชรที่มีชื่อเสียงมากในประเทศอินเดียค่ะ เป็นเหมืองที่มีเพชรคุณภาพเลิศของโลก ที่นำไปทำเครื่องประดับของบรรดามหาราชา เพชรเม็ดนี้ถูกเจียระไนจนได้ขนาด 24.04 กะรัต และอยู่ในครอบครองของแก๊กวาดออฟบาโรดา มหาราชาในราชวงศ์ฮินดูที่ปกครองชมพูทวีปมากว่า 200 ปี ต่อมากลางศตวรรษที่ 17 มหาราชาก็ได้ส่งเพชรเม็ดนี้ เป็นของกำนัลแด่จักรพรรดินีมารีแทเรส จักรพรรดิหญิงพระองค์เดียวในราชวงศ์ฮับสบวร์ก และเป็นพระมารดาของพระนางมารีอังตัวเนตค่ะ แต่พอพระนางมารีแทเรสได้ครอบครองเพชรได้ไม่นาน ก็ล้มป่วยและสิ้นพระชนม์ซึ่งสมาชิกราชวงศ์บางท่าน ก็เชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากอาถรรพ์ของเพชรเม็ดนี้ ทางราชวงศ์ฮับสบวร์กก็เลยส่งเพชรคืนให้กับมหาราชาแห่งแก๊กวาด และเพชรก็ยังอยู่ในอินเดียต่อมาอีกหลายปี ตอนหลังก็ได้ถูกนำไปทำเป็นจี้ค่ะ จนกระทั่งในปี 1953 Moon of Baroda ก็ถูกซื้อไปโดยนายเมเจอร์โรเซนบัม ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเพชรในเมืองดีทรอยต์ เป็นเจ้าพ่อนักการตลาด ซึ่งเขาก็ได้นำจี้เพชรมาใส่ในสร้อยคอหนัง แล้วก็ให้มาริลินมอนโร นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่แห่งยุคนะคะ ใส่ถ่ายหนังในเรื่อง Gentlemen Prefer Blonde แล้วก็ทำให้เพชรแสนสวยเม็ดนี้โด่งดังมาก กลับกันกับชื่อเสียงและชีวิตส่วนตัวอาชีพการงานของมาริลินก็ล้มเหลวไม่เป็นท่ากู่ไม่กลับเลยค่ะ และท้ายที่สุดเพชร Moon of Baroda ก็ถูกประมูลไปในปี 2018 โดยผู้ซื้อนิรนาม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของเขาจะเป็นแบบไหนค่ะ มาถึงอันดับที่ 4 เพชรรีเจนต์ เพชรรีเจนต์เป็นเพชรสีขาวเจือเทาอ่อนๆ ขนาด 140.64 กะรัต อาถรรพ์ของมันนะคะ เริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 18 หลังจากถูกขุดค้นพบโดยทาสชาวอินเดีย แล้วชีวิตของทาสคนนี้ก็มีแต่ความซวยค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วย บาดเจ็บที่นู่นที่นี่อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเขาอยากจะขายทิ้ง แล้วจุดจบก็มาถึงเขา เพราะว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่อังกฤษที่ปกครองอินเดียในยุคนั้น หลอกว่าจะเอาไปขายให้ แล้วแบ่งกำไรกัน 50-50 แต่พอขายได้จริงก็สังหารทาสคนนี้ซะ เบี้ยวส่วนแบ่ง สงสัยจะด้วยแรงแค้นหรือวิญญาณอาฆาตจากทาสนะคะ ก็ไปเพิ่มแรงอาถรรพ์ให้เพชรซะงั้น แล้วไปไปมามาเพชรเม็ดนี้ก็ถูกขายทอดต่อกันมาเรื่อยๆ จากอินเดียมาลอนดอนแล้วก็ไปปารีส มาอยู่ในครอบครองของดยุคแห่งออร์เลออง ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินฝรั่งเศสในยุคนั้นค่ะ แล้วเขาก็ถึงจุดจบเหมือนกัน โดนนโปเลียนฆ่าตาย แล้วเพชรรีเจนต์ก็เปลี่ยนมือไปสู่นโปเลียน ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็ยังมีภาพวาดนโปเลียนในชุดจอมพลที่เสียบดาบที่ด้ามประดับเพชรรีเจนต์เม็ดนี้ด้วย และแน่นอนว่านโปเลียนก็ต้องได้รับทั้งเพชรแล้วก็คำสาปที่ติดมากับเพชรด้วย เพราะเราทุกคนก็คงรู้จุดจบของจักรพรรดิพระองค์นี้ดีอยู่แล้ว ว่าท่านแพ้สงครามที่วอเตอร์ลู ก่อนที่จะถูกเนรเทศไปอยู่เกาะซิซิลี และเสียชีวิตเมื่อตอนอายุ 51 ปีค่ะ ปัจจุบันเพชรเม็ดนี้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ อันดับที่ 3 เพชร Black Orlov Black Orlov เป็นเพชรที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่น่าสยดสยอง ราวกับเรื่องแต่งในนิยาย แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะ Black Orlov เป็นเพชรสีดำที่มีขนาด 195 กะรัต หรือที่รู้จักกันดีในนามดวงตาแห่งพรหม เพราะเคยประดับอยู่บนเศียรรูปปั้นพระพรหมในยุคศตวรรษที่ 19 แล้วก็ถูกพระในศาสนาฮินดูขโมยไป แต่ก็ไปไม่รอดนะคะ ถูกตามฆ่าตาย แต่เรื่องราวพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเล่าหรือว่าเป็นเรื่องจริง เพราะนักโบราณคดีแย้งว่าอินเดียไม่น่าจะเป็นแหล่งกำเนิดของเพชรสีดำค่ะ และชาวฮินดูก็ไม่นิยมสีดำด้วย แต่เอาเป็นว่าเพชรเม็ดนี้ก็เป็นเพชรที่ต้องคำสาป หลังจากที่ถูกพระขโมยไป เรื่องราวก็หายไปเป็นศตวรรษ จนกระทั่งไปโผล่อีกทีที่นิวยอร์ก เมื่อมีนักค้าเพชรชื่อนาย J.W. ปารีสซื้อไปในปี 1932 แต่แทนที่จะทำมาค้าขึ้น ก็กลับกลายเป็นว่าธุรกิจของเขาเจ๊งยับเยิน จนกระทั่งต้องกระโดดตึกฆ่าตัวตายหนีปัญหาค่ะ แล้วที่แปลกประหลาดน่าสยองก็คือ อีก 15 ปีต่อมา เพชร Black Orlov ก็ถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ในครอบครองของเจ้าหญิงรัสเซียสองพระองค์ ซึ่งทั้งสองก็มีจุดจบด้วยการฆ่าตัวตายทั้งคู่ จนท้ายที่สุดนะคะ ก็มีนักธุรกิจชื่อนายชาลส์ เอฟ วินสัน ได้ซื้อเพชร Black Orlov ไปในปี 1950 แล้วก็เลือกที่จะลบล้างคำสาปโดยการเจียระไนใหม่แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ยังอยู่ก็เป็นทรง cushion ขนาด 67.5 กะรัต แต่อีก 2 ส่วนก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ และท้ายที่สุดเพชรเม็ดนี้ก็ถูกจัดการประมูลโดยสถาบันคริสตี้เมื่อปี 2006 ทำเงินไปราวๆ 352,000 ดอลลาร์ค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 ค่ะ ชองซี diamond ชองซี diamond เนี่ยเป็นเพชรทรงลูกแพรที่มีชื่อเสียงในด้านมืด แล้วก็เคยตกอยู่ในครอบครองของหลายราชวงศ์ในยุโรปนะคะ เรื่องราวของเพชรเม็ดนี้ก็เริ่มตั้งแต่ถูกขุดค้นพบที่เหมืองในกอลคอนดาในอินเดีย แล้วก็ถูกขายต่อมาเรื่อยๆ จนมาตกในครอบครองของราชวงศ์ฝรั่งเศส แล้วก็ถูกขายออกไปอีกทีค่ะ เพื่อเอาเงินมาทำสงคราม มาโผล่อีกทีก็สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แล้วก็กลายเป็นเพชรประดับมงกุฎตกทอดกันมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ก็เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศส และเพชรก็ถูกขโมยไป หายไปนานจนกระทั่งไปตกอยู่ในมือของนายนิโคลัส ฮาเลเดอชองซี เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำตุรกี ซึ่งเขาก็เป็นนักสะสมอัญมณีด้วยค่ะ แล้วเขาก็ถูกปล้นด้วยความที่กลัวว่าเพชรจะถูกขโมยไป นิโคลัสก็เลยกลืนเพชรเข้าไป ก็เลยเป็นเหตุให้เขาถูกฆ่าและเอาเพชรออกมาจากร่างที่ไร้วิญญาณค่ะ แล้วอีท่าไหนก็ไม่รู้ เพชรเม็ดนี้ก็ไปโผล่ในครอบครองของเจ้าชายรัสเซีย ชื่อเจ้าชายเดมิดอฟ ซึ่งก็ต้องอพยพหนีการปฏิวัติรัสเซียมายังยุโรป แล้วเพชรก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งไปอยู่ที่ครอบครัวของเลดี้แอสเตอร์คราวนี้อยู่กับครอบครัวนี้ได้นานหลายสิบปีค่ะ จนกระทั่งเลดี้แอสเตอร์เสียชีวิตไปในปีคศ 1964 ลูกชายของเธอก็เลยขายเพชรเม็ดนี้ต่อให้กับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศส ด้วยราคาถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ในปี 1978 ค่ะ มาถึงอันดับที่ 1 ของเพชรอาถรรพ์ซึ่งก็คือเพชรชื่อดังก้องโลก เพชรโฮปนั่นเองค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า 350 ปีที่ค้นพบเพชรโฮปก็มีแต่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตายและความวิบัติต่างๆ นานา โดยเพชรโฮปเนี่ยนะคะ เป็นเพชรสีน้ำเงินขนาด 45.52 กะรัต ถูกขุดค้นพบที่ประเทศอินเดีย แล้วก็กลายเป็นเพชรที่บรรดาผู้ครอบครองต้องเจอทั้งปัญหาทางการเงิน ไม่ก็ฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็ถูกประหารชีวิตค่ะ เรามาลองไล่รายชื่อเจ้าของเพชรกันนะคะ หลังจากที่เพชรถูกนำออกมาจากประเทศอินเดียก็เปลี่ยนมือหลายต่อหลายครั้ง จนมาตกในครอบครองของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และพระนางมารีอังตัวเนต ทั้งสองก็พบจุดจบโดนประหารชีวิตด้วยกิโยตินทั้งคู่ แล้วราวๆ100 ปีให้หลัง เพชรก็ถูกซื้อไปโดยนายเฮนรี่ diamond โฮปและเป็นที่มาของชื่อเพชร พอได้มาก็มีแต่ความวิบัติ ครอบครัวติดหนี้พนัน ต้องขายเพชรไปให้เพื่อนนักธุรกิจชื่อวิลเฮมฟาลส์และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ลูกชายของนายวิลเฮมก็ถูกฆ่าตาย ตามมาด้วยการฆ่าตัวตายของนายวิลเฮมผู้เป็นพ่อค่ะ แล้วก็มีทายาทนักธุรกิจเหมืองแร่ชาวอเมริกัน เป็นสาวสังคมผู้โด่งดัง ชื่ออีวาลินวอลส์แมคลีน ก็ซื้อเพชรโฮปต่อไป และเธอก็ต้องพบกับการสูญเสียที่ไม่คาดคิด ลูกชายก็มาเสียชีวิตตอนอายุ 9 ขวบ ลูกสาวก็เสียชีวิตตอนอายุ 25 สามีก็ทอดทิ้งเธอไปนะคะ แล้วเธอก็เสียสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นเพชรก็ถูกขายต่อไปให้แฮร์รี่วินสตัน พ่อค้าอัญมณีชาวนิวยอร์ก ซึ่งตัดสินใจยกเพชรโฮปให้กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สมิธโซเนียน ในปีค.ศ. 1958 ก็เป็นอันปิดตำนานของเพชรอาถรรพ์ค่ะ ว่ากันว่าเพชรคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิง แต่เพชรบางเม็ดก็อาจจะเป็นปีศาจแทนที่จะเป็นเพื่อนนะคะ
พบกับล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ